สวัสดีจ้า บ่ทันได้ลงคลิปสั้นส่งพี่มาก เลยหาแนวมากินอ่าง ไปเลาะเบิ่งแหน่ได้ผักกระถิน กินนำหยังดีไว้ <laughs> หาแนวกินอ่างก่อนเด้อ นี่จ้า หน่อไม้ฝรั่งพันเบคอน บ้านอันเขาติดป้ายว่าหม่าล่าพะนะแต่หนึ่งไม้ หม่าล่าสองไม้ อิหยังนี่ เห็ดเข็มทอง หนึ่งไม้ เห็ดเข็มทอง สองไม้ สิซิมครึ่งหนึ่งเด้อสิซิมครึ่งหนึ่งว่าสิซิมครึ่งหนึ่ง <laughs> ไปซื้อถ้าลูกสาวย่างไปซื้อพอเพียงมานี่กินไหมลูก มาเด้อหมู่เจ้า กินกับยอดกระถินมันสิเข้ากันบ่เดี๋ยวแงนให้เบิ่งก่อนเดี๋ยวๆๆโอ้ยมุมกล้องก็บ่เป็นใจนี่ดอกไม้ดอกไม้ <laughs> เปลี่ยนเสีย นี่จ้า มี แอสพารากัสพันเบคอน เห็ดเห็ดเข็มทองพันเบคอนมาสั่นอุ้ยก็ต้องใหม่ๆอ่ะลูกอุ้ยอย่าไปเหยียบลูกเดี๋ยวมันแตกลูกไม่เอา มาหาแม่มา เออลูกสาวกับมาบุญมาอุ่น มามากินกับแม่กินไหมเผ็ดนิดหน่อยเผ็ดนิดหน่อย กินเปล่ากินเปล่า มาเด้อมือเจ้าแรงนี่ได้ยังกินแล้วอืม ขอได้เนี่ย มาล่ะอุ้ยเผ็ด <laughs> เดี๋ยวเออพอเพียงแม่อัดคลิปอยู่ลูกเดี๋ยวฟ้าเดี๋ยวฟ้า อือหือ จะเกิดมาได้ละมามากินน้ำกันมา ขนมก็กินแล้วลูกอืมมามีคลิปทรงผีมากกับเพื่อนเลย แต่ว่ามากินอ่างให้ซื้อดอกอืม ครับอืมเขาปิ้งให้กินดอกอืม อืมหลอดบ่นอกข่อย อืมอืม อืมหลอดบ่นอกข่อยอืม อืม มากินอหย่างนู้น้ำอหย่างนู้ เนี่ยใส่เสื้อไปเปลี่ยนเสื้อ หม้อคลิป หม้อคลิป อืม แบบเผ็ดจักหน่อยอืมลูกตาแม่ลูก เพื่อสิกระเด็นเขาตาคนเนอะ มันเริ่มมันดอก เลือกกับมันในเราดอก แพ็คของแพ็คขาม อืม อืมอืม กับข้าวข้าวผัดแกง เดี๋ยว เดี๋ยวแม่แต่งให้กิน กินอ้างท่านผู้ชมก่อน อืม อือหือ อืม ครับ อืม อืม อืมอืม ยอดกระถินกินตับบักหุ่งค่ะเอามากินกับหมาลาบ มันเผ็ดแหมไม่ผักแก้มมันดีล่างแล้ว อืม ได้เบิดเลยมันว่า เขาอยากกินผักดีว่ามันตัดเผ็ดไง เป็นคนมักกินผักผักยังกินได้เบิด เขากินกับหอยแมงภู่กับอะไรนะเขากินได้เบิดอืม เขากินได้เบิดอืมครับ อันที่สองเป็นอันนี้เด้อ เห็ดเข็มทอง เห็ดเข็มทอง อืม อือหือ อืม อือหือ มันจะเผ็ดอยู่ในปากอ่ะ เผ็ดรุ่มร้อนอยู่ในปาก เผ็ดอยู่ในปาก เผ็ดแบบพริกเขาไหม พริกมาล่านะ ก็เผ็ดแบบ ลูกเผ็ดอย่างลวก